สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องของเรานะครับ ช่องของเรามีชื่อว่าบอนสีอรุณรุ่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมเบบีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องแนะนำตัวก่อนเนาะผมชื่อแบงค์นะครับ เป็นแอดมินกลุ่มนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาชมนะครับเบบีนะครับบอนสีนะครับ แล้วก็มีบอนสีนะครับ แบ่งปันท่านผู้ชมด้วยนะครับ เป็นมีบอนตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวแบงค์นะครับก็ จะแนะนำไปทีละตัวเลยนะครับ ว่ามีบอนต้นไหนบ้างนะครับ ที่แบ่งปันนะครับ มาดูต้นแรกก่อนเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ชื่อว่านางสวาหะนะครับ นี่ต้นนี้อยู่ที่150 บาทนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ปรมัตนะครับ ต้นนี้อยู่ที่150 บาทเหมือนกันนะครับ โอ้โหราคาเริ่มต้นเลยนะครับ ต้นนี้เป็นยอดมงกุฎนะครับ อยู่ที่200 บาทนะครับ ยอดมงกุฎต้นนี้นะครับ หน้าเริ่มออกมากัดสีชมพูแล้วนะครับท่านผู้ชมดู นี่ครับสวยมากนะครับ แล้วก็มีต้นนี้นะครับที่แบ่งปันนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าสีมหาโพธิ์นะครับ ก็มี ต้นกัดสีแล้วก็มีนะครับ นี่จะให้ดูต้นกัดสีนะครับ นี่นะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ เดี๋ยว พี่ท่านไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้นแม่นะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ นี่นะครับก็เป็น ไก่อัมพันธ์นะครับ ต้นนี้นะครับปล่อยอยู่ที่180 บาทนะครับ ไก่อัมพันธ์ต้นนี้นะครับ แล้วก็หนุมานเชิญธงนะครับ เป็นบอนเก่าหายากนะครับ นี่เดี๋ยวแอดก็ว่า จะเก็บไว้ตั้งแม่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากได้นะครับแอดจะแบ่งให้นะครับ ต้นนี้อยู่ที่300 บาทนะครับหนุมานเชิญธงนะครับ นี่แล้วก็นางเรไรนะครับ บอนเก่าหายากนะครับใครอยากได้แบ่งปันให้กันนะครับ นี่นางเรไรกับชมพูแล้วนะครับ เดี๋ยวดู นางเรไรนะครับ นี่นะครับ ต้นแม่นางเรไรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี นางฟ้าจำแลงนะครับ แบ่งปันอยู่นะครับท่านใดอยากได้นะครับ เดี๋ยวโทรมาหรือว่าทักผ่านเพจก็ได้นะครับ เดี๋ยวแบงค์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้ล่างนะครับ อันนี้เป็น ต้นนี้ชื่อว่านายทองเหม็นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้นแม่นายทองเหม็นนะครับ แล้วก็มีพริกกับเกลือด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ดูใกล้ๆนะครับพริกกับเกลือนะครับต้นนี้นะครับ นี่สวยมากนะครับ นี่นะครับ เป็นบอนสีที่น้องเก็บไว้สะสมเองนะครับ นี่ สวยมากนะครับ นี่ครับต้นแม่นายทองเหม็นนะครับ โอ้โห สวยแบบนี้นะครับ ไม่มีไว้สะสมไม่ได้แล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ปรมัตแบงค์ให้ดูแม่ปรมัตหรือยัง นี่จะให้ดูแม่ปรมัตก่อนนะครับ เอาง่ายเหมือนแบบขาวบริสุทธิ์มากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ตู้นี้นะครับ ไม่ค่อยได้เปิดนะครับ นี่ปรมัตนะครับ ต้นแม่ปรมัตขาวขาวเท่าๆกับ พยางเลยนะครับท่านผู้ชม แม่ปรมัตเอ๊แบงค์ให้ดูแม่ไก่อัมพันธ์หรือยังนะ น่าจะยังเนาะ นี่นะครับ ต้นแม่ไก่อัมพันธ์ของเรานะครับโอ้โหโตมาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ตรงตาม แม่เลยนะครับ ไม้ของเรานะครับ ถ้าได้ต้นไหนนะครับ ก็จะตรงปกนะครับ ตรงปกทุกต้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยากได้ต้นไหนนะครับ สามารถแคปแล้วก็ ทักลิงก์เพจมาได้เลยนะครับ เอแม่ศรีมหาโพธิ์อยู่ต้นตู้ไหนนะ เดี๋ยวแบงค์ดูก่อนนะครับ ว่าแม่ศรีมหาโพธิ์อยู่ไหน เพราะว่าเก็บไว้หลายตู้มากๆเลยนะครับ โอ้วันนี้ก็ร้อนมากนะครับ อยู่ไหนนะ เดี๋ยว ระหว่างหาต้นแม่ก็ชมต้นไม้ไปพลางๆกันนะครับ เดี๋ยว พาชมสวนไปด้วยนะถ้างั้นน่ะ หาต้นแม่ศรีมหาโพธิ์ก่อนนะครับ เพราะว่าแม่ของแบงค์นะครับ เก็บไว้หลายตู้มากเลยนะครับ ค่าหัวนะครับ นี่นะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับ จะมีลูกไม้นะครับ สามารถขอแบ่งปันได้นะครับ อยากได้ต้นไหนนะครับ นี่นะครับ ลูกไม้นะครับ สวยมากนะครับท่านผู้ชม น่าจะอยู่ตู้ใหญ่หรือเปล่า ระหว่างทางนะครับต้นนี้ให้ชมก่อนนะครับต้นนี้คือทศกัณฐ์นะครับโอ้โหสวยดุดันมากนะครับแล้วก็ต้นนี้คือผีเสื้อสมุทรนะครับ อันนี้องคุลิมานนะครับ น่าจะอยู่ในนี้แล้วมั้งครับศรีมหาโพธิ์นะครับ เป็นตู้ใหญ่นะครับ ไว้เก็บแม่พันธุ์เลยนะครับเหตุผลที่ไว้ตู้ใหญ่นะครับเพราะว่าไว้ใส่แม่พันธุ์จะได้เยอะๆนะครับ ศรีมหาโพธิ์ไว้ไหนนะ เยอะ ถ้าท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นต้นแม่ศรีมหาโพธิ์นะครับแบงก์ก็เคยทำคลิปนะครับลง YouTube ไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับวันนี้นะครับใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแบงค์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ